สบายดีพี่น้องวัตถุทุกคนเนาะสุวรรณจ้ะพี่น้องค่ะ มากินยำแหนมข้าวทอดจ้ะค่ะเนาะ หรือว่ายำแหนมคลุกข้าวทอดจ้ะค่ะเนาะ มากินนำแพรวาได้พี่น้องเด้อ แซ่บๆจ้ามากินนำแพรวาจ้ะพี่น้องค่ะ จวดๆเลยค่ะ ผักกินกับเขาก็มีเยอะแยะเลยค่ะเพียบเลยค่ะมาๆค่ะบ่ไรอย่าห่างค่ะเนาะ ตั้งกล้องจวดกันเลยค่ะ สบายดีพี่น้องว่าจะพูดทุกคนว่างสุวรรณพี่น้องเริ่มมากินไอ้ ยำแหนม ข้าวทอดหรือว่ายำแหนมคลุกข้าวทอดนะคะเนาะ มาค่ะมากินแพรวาเด้อพี่น้องเด้อบ่ไรอย่าห่างค่ะ ผักเฮากินกับมีหยังแน่เนาะกะหล่ำปีค่ะแล้วก็มีอัน หอมเปรย์แล้วก็มีอันใบ นางเลิศค่ะผักอีเลิศค่ะแล้วก็มีอันผักสลัดเนาะค่ะเนาะมาค่ะบ่ไรอย่าห่างจวดเลยค่ะ มาค่ะรุยกันเลยค่ะ แพรวาขอซีมจักหน่อยก่อน แซ่บๆเนาะ แซ่บๆเนาะ ฮ้อนพี่น้องคะ นี่แม่นหอมมาก ไม่ฮ้อนจังหน่อย มีผู้เดียวเบิดบ่เบิดก็ได้ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ แพรวาแพ้ มาแต่ลาว มาแต่บ้าน เพิ่นขึ้นเต็มหน้าเลย กินบ่สุภาพกินเสียงดังมุ่มม่าม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กินบักพริกไป 3 เม็ด เผ็ด ครูเพื่อนน้องฝนโทรมาว่า ไป ยายน้องฝน ว่าให้ไปพี่น้องคะ ยากเวียกแล้ว น้องจ๋า กินไปกินมากล้องตัดค่ะ ความจำเต็มอีกแล้ว ยังไม่อยากได้เครื่องใหม่เลยเสีย พี่ไผเนาะมาสมนาบุญคุณเนี่ย กินไปกินมาตัด จะสิเบิดอ่ะ สาลบไปเลยพี่น้อง ลบทุกอย่าง ลบความจำออก ลบคลิปออก ให้จิตหนึ่งพี่น้องค่ะ แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็มีอย่างไรเลยพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินพาเนาะ พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มือใส่ได้ๆจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆนะคะ